เอาพี่มาซื้อผักร้านฉันไหมล่ะถูก
โอ้
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้อ่ะ พี่จะต้องให้ฉันเป็นคนจ่ายแล้วเหรอ
ผักปลอดสารพิษครับ
ร้านนี้ผักสดถูกๆจ้า
อืมผักพี่ก็สวยนะแต่ทำไมแพงจังเลยอะครับ
อ๋อพอดีว่ามันเป็นผักปลอดสารพิษนะน้อง รู้ไหมพี่อะต้องดูแลอย่างดีน้องไม่เคยพ่นยาด้วยนะ ถ้าน้องกินไปรับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอน
แต่มันก็เป็นผักเหมือนกันนะพี่
เฮ้ยแต่มันไม่เหมือนกันนะน้องอันเนี้ยเห็นปะหนอนอะยังดิ้นอยู่เลยอะถ้าน้องกินเข้าไปอะไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอน
แต่ร้านฉันน่ะขายก็ถูกนะ ผักกาดขาวก็หัวแค่10 บาท แถมสดอีกด้วย
เออพี่งั้นผมยังไม่เอาดีกว่า
เอาผักอะไรดีน้อง
ผมเอาผักกาดสองหัวนะครับแล้วก็มะนาวหนึ่งกล่องครับ
ได้เลยผักกาดร้านพี่อ่ะคิดหัวละ10 บาทพอละขายถูกๆส่วนมะนาวก็กอง5 บาทได้2 ลูกนะ
ครับ
ดูสิผักกาดอะหัวใหญ่มากเลยอ่ะใส่แค่ถุงเดียวมันไม่พอต้องใส่2 ถุงเลยเนี่ย นี่จ้ะ ทั้งหมด25 บาท นี่จ้ะเงินทอน ขอบคุณนะจ๊ะ นี่หนึ่งถามจริงเหอะไม่ขายผักแพงแบบนั้นให้ลูกค้าล่ะ
ลินก็รู้นี่ว่าเราขายผักปลอดสารพิษอ่ะ และอีกอย่างเราปลูกเองด้วยอะต้นทุนมันก็สูงถ้าเราขายถูกก็คงไม่ได้กำไรอ่ะ
โอ้ย สมัยเนี้ยหมดยุคแล้วจ้ะปลูกผักกินเองอ่ะเดี๋ยวนี้เขาต้องไปรับมาอีกอย่างนะรับมาราคามันก็ถูกกว่าไม่ต้องไปเสียเวลาไปปลูกด้วยต้นทุนเนี่ยไม่กี่บาทเอง
เราก็แค่อยากจะให้ลูกค้าได้กินผักดีๆนะลิน
นี่ หนึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าฉันเอาผักไม่ดีมาขายอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะลินพอดีว่าเราเคยกินผัก ปลอดสารพิษยังไงอะเราก็อยากให้ลูกค้ากินแบบนั้นเหมือนกันอ่ะ
ก็แล้วไป ก็แล้วแต่นะเห็นขายไม่ค่อยดีเลยไม่ใช่เหรอระวังมันจะเน่าจะเสียวนะ
ขอบคุณที่หวังดีนะ
เออ ผักสดจ้ะเอาพี่มาซื้อผักร้านฉันไหมล่ะถูก
โอ้ งั้นเอามะนาวแล้วกันครับแม่ค้าตามส้ม
แค่นี้เหรอเนี่ย10 บาทเอง
พริกสดด้วยพริกสดเดี๋ยวไปผัดพริกสดหมู
พริกสดได้ เอา10 บาทเนาะ
อ่ะ
ได้เลยจ้ะ
เอาอันนี้20ครับ
20เหรอเอากองนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เอาน้องคนนี้เอาอะไร
เอานี่10 บาทครับ
อันนี้10 บาท
ครับ
มันขายกองแล้วอันนี้เอาอย่างอื่นไหม
แม่ค้าของผมได้ยังครับเอาทีละคิว
เดี๋ยวผม
โอ๊ย
สิครับ
สองอันใช่ไหม
โอเคงั้นไม่ใส่ถุงเนาะ
โอเคไปแล้ว ไม่ใส่ไม่ใส่
โอเคอันนี้10 บาทโอเคจ้ะเอาอะไรนะ โอเคจ้ะโอเคครบจ้ะ ค่ะขอบคุณนะคะ เห็นไหมหนึ่งฉันบอกแล้วเวลาขายของอ่ะต้องขายของถูกๆขายแพงแบบนั้นอ่ะคงขายไม่ได้หรอก ลูกค้ามาค่ะเข้ามาได้เลยนะคะถูกค่ะ เนี่ยมีหนอนออกมาด้วยนะคะเนี่ย
นี่พี่ขายไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ก็ขายได้สองสามถุงนะเข็ม
พี่จะดันทุลังไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ ขายผักก็แพง ทำไมพี่ไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แล้วดูนี้สิ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้อ่ะ พี่จะต้องให้ฉันเป็นคนจ่ายอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่จะพยายามขายผักให้ได้นะแล้วเอาเงินมาให้ส่วนเรื่องที่จะให้พี่ทำเหมือนคนอื่นอ่ะพี่คงทำไม่ได้หรอก
พี่หัดอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงบ้างนะ อุดมการณ์ของพี่อ่ะมันกินไม่ได้หรอก
เอาเลยดีคะ ลูกค้าซื้อผักไหมจ๊ะ
ผักสวยดีครับนี่
จ้า
ว่าแต่ผักเป็นผักปลอดสารพิษไหมครับ
ปลอดสารพิษ ไม่รู้สิเพราะปกติอ่ะฉันรับมาจากตลาดนะขายราคาถูกเลยนะ
อืมครับเดี๋ยวยังไงกลับมาดูแล้วกันครับ
ไม่ซื้อร้านฉันหน่อยเหรอฉันขายถูกนะ
เดี๋ยวยังไงกลับมาดูครับ
ผักปลอดสารพิษครับอันนี้มาจากสวนของผมเลยนะครับ
โอ้ผักปลอดสารพิษเลยเหรอครับ อันนี้คือปลูกเองในสวน
ครับอันนี้ลูกค้าเอาผักอะไรดีครับ
เอาทั้งหมดเลยครับว่าแต่มีแค่นี้เหรอครับหน้าร้าน
อ๋อที่บ้านผมมีอีกนะครับพอดีว่ามาขายหน้าร้านเอามาแค่นี้ครับ
อ๋อแล้วคุณมีสวนอย่างนี้สามารถส่งให้ผมได้ถึง100 โลไหมครับ
100 โลเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมน่าจะส่งได้แค่วันละ50 โลอะครับ
อืม
แล้วลูกค้าจะเอาไปทำอะไรอะครับ
พอดีว่าผมเปิดร้านบุฟเฟ่ต์สลัดอะครับ แล้วผักปลอดสารพิษเนี่ยมันขาดตลาดช่วงนี้ก็เลยต้องลงมาหาร้านส่งเพิ่มอะครับ
อ๋อ เอาอย่างนี้ไหมครับถ้าคุณต้องการ100 โลอ่ะผมอ่ะมีญาติที่ปลูกผักปลอดสารพิษเหมือนกันเดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วมาส่งให้คุณคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมให้นามบัตรผมไปแล้วกันเนาะ นี่ครับ
เออแล้วจะให้ผมส่งที่ไหนอะครับ
ที่อยู่ตามบนนามบัตรเลยครับ
ได้เลยครับ
แล้วผักทั้งหมดนี้วันนี้ผมเหมาหมดเลยแล้วกันครับ
<laughs> ได้ครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
อ๋อทั้งหมด240 บาทครับ
240 บาทนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
เออรถลูกค้าอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะเอาผักไปส่งให้ครับ
อ๋อคันดำยกสูงนั่นเลยครับ
อ๋อได้เลยครับ
ครับผมอย่างเงี้ยผมเป็นร้านอื่นครับ
ครับ
ครับ
ลูกค้าไม่ซื้อร้านฉันหน่อยเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแวะมาดู
นี่หนึ่ง ขายหมดเลยเหรอ
อืมใช่ลิน
ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวฉันช่วย
<laughs>
ดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะลิน
รีบไปส่งนะ
เออลินขอฝากร้านหน่อยนะพอดีว่าเดี๋ยวจะไปส่งผักให้ลูกค้านะ
จ้า ขายดีจังเลยเนาะ
<laughs>
พรุ่งนี้ฉันไปรับผักปลอดสารพิษมาขายด้วยดีกว่า ผักสดจ้าสดๆนะจ๊ะ ถูกๆด้วยราคาไม่แพง
ขายไม่ได้อีกแล้วละสิ ฉันบอกพี่แล้วว่าให้ทำเหมือนคนอื่นเขา ดูสิพอขายไม่ได้ก็มาทำหน้าเครียดใส่ฉันอีกอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเข็มพอดีว่ามีลูกค้ามาสั่งผักพี่อ่ะตั้ง100 โลต้องส่งให้เขาทุกวันด้วยนะ
100 โล ดีจังเลยอะ เอ๊ะ แต่แปลกนะ ทำไมเขาถึงสั่งผักพี่เยอะขนาดนั้นน่ะ ปกติพี่แทบจะขายผักไม่ได้เลยนะ
อ๋อพอดีว่าเขาเป็นเจ้าของร้านผักสลัดบุฟเฟ่ต์นะมีตั้งหลายสาขานะ เขาบอกว่าช่วงเนี้ยผักมันขาดตลาดเขาก็เลยมาซื้อที่พี่นะ
ดีเลยพี่100 โล รวยแน่ๆส่งผัก100 โลทุกวันอย่างเงี้ย อ้าว แล้วทำไมพี่ทำหน้าเครียดอยู่อ่ะ พี่ต้องดีใจสิ ขายผักได้เยอะขนาดนั้นเลยนะ
ดีใจอะพี่ก็ดีใจ แต่พี่ไม่รู้ว่าจะส่งผักให้เขายังไงอ่ะเรามีแค่รถกระบะอัดไปอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวผักมันก็ช้ำพี่กลัวว่าจะเสียลูกค้าน่ะ
ก็จริงอ่ะ อ๋อ เอาอย่างนี้ดิพี่ เพื่อนฉันอ่ะเขามีรถหกล้ออยู่ เดี๋ยวฉันไปคุยกับเพื่อนให้
เอาจริงเหรอ
จริง
ดีเลยพี่ก็โล่งอก แล้วเพื่อนเข็มอ่ะจะคิดราคาค่าส่งยังไงอ่ะ
เรื่องราคาพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพื่อนฉันน่ะมันคนสบายๆคุยง่าย
อืม อืมเออแล้วอย่างนี้เข็มว่างไหมเดี๋ยวไปช่วยพี่เก็บผักหน่อยสิ
ว่างว่างตอนนี้ว่าง ไป เดี๋ยวพี่เก็บผักสองคนเนี่ยนะ
<laughs> ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ
โอ้ยฉันว่าไม่พอหรอกน่าจะเก็บไม่ทัน เดี๋ยวฉันโทรตามเครือญาติให้ โอเคไหม
เออได้ได้
ให้พ่อแม่ลูกหลานมาช่วยเก็บผักเลย ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยฮัลโหลค่ะ พ่อ เออพ่อตามหลานมาหน่อย ฉันว่าจะไปเก็บผักตอนนี้100 โลเลยนะ เออเอามาทั้งหมดเลย